สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน Grow a Garden นะคะผม คือตอนนี้มันมีอัปเดตใหม่มาค่ะทุกคน นั่นก็คือภารกิจ fairy คือตอนนี้แบบว่าทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือมันจะเกิดภารกิจนั่นเอง ก็คือมันจะติดสถานะแบบนี้นะทุกคน คือมันจะมีนางฟ้าเนี่ยบินบินแล้วก็มาแบบตรงส่วนของเรา แต่ว่าตอนนี้นะคะ เรากำลังตามหา fairy ที่มันบินอยู่ตาม map นะคะทุกคน ก็คือมันจะได้ไอตัวเหรียญอะตัวละสองร้อยนะคะผม คือนี่ก็เพิ่งเล่นวันแรกนะคะทุกคน คือเป็น เป็น quest ที่รู้สึกว่าแอบเครียดนิดนึง <laughs> เป็น quest ที่แบบว่าแอบเครียดนิดนึง เราหาไปกี่ตัวละสามเนาะ ไม่รู้ว่ามันมีประมาณกี่ตัวนะทุกคน ลองเดินเดินดู น่าจะมีเยอะอยู่นะ แต่มันเป็น quest ที่แบบว่าค่อนข้างแบบ ทำทำยากอะทำยากเลยทุกคน หมดหรือยังอะไอตัวน้องบินบินอะ มันมีแค่นั้นหรอ รู้สึกว่าเพิ่งเก็บมาประมาณสามตัวนะคะทุกคน คือไม่รู้ว่าน้องอยู่ตามอะไรบ้างตอนนี้ อ่า ตอนนี้ส่วนของเรานะคะทุกคนมีสถานะใหม่ติดนะคะ นั่นก็คือสถานะอะไรนะ เอ่อ อ่านไม่ทันนะคะทุกคน ชื่อสถานะว่าอะไรนะ อ่านไม่ทัน เดี๋ยวรอให้มันขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ไม่รู้ว่าหนึ่งครั้งเนี่ยมันติดสถานะแบบเท่าไหร่ยังไงบ้าง เอ้ย มันมีแค่นั้นหรอ ไอตัวน้องนางฟ้าอะ อุ๊ย อุ๊ย มันเหมือนมันบินอีกแล้วทุกคน เหมือนว่ามันจะติดสถานะอีกแล้วนะคะ ก็เป็น quest ที่ค่อนข้างทำยากแหละ แต่เราก็จะไปหามาก่อนนะคะ ว่าอันไหนติดสถานะ ใหม่นะคะผม อ่า มันมีนะคะในส่วนเราตอนนี้แต่ว่า เอ๊ะ อันไหนล่ะ <laughs> อันไหนล่ะทุกคน อันไหนมันติดสถานะใหม่ เราจะหาเจอ ถั่วหรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ มะม่วงเหรอ มันจะเป็นตัว G นะคะทุกคน สถานะอะไรนะ โอ้โห หาไม่เจอแล้วทีเนี้ย ทำไงอ่ะ มันจะติดอีกปะ หาไม่เจออ่ะ อ่า มันติดสถานะอีกแล้วนะคะผม สังเกตผลไม้ที่มีความแปลกๆนิดนึง เอ่อ มันจะลูกไหนได้ล่ะ โอ้โห ไม่เจอเลย อยู่ไหนล่ะ อันไหนติดสถานะใหม่ มันลูกไหน ลูกไหน ลูกไหน อยู่ไหนเนี่ย สตรอเบอรี่เหรอ ไม่มีเลยอ่ะ มันอยู่ไหนล่ะ อ่า ติดอีกแล้ว หรือว่าเรารอดูไหม ทุกคนเราอาจจะต้องสังเกตสังเกตการก่อนนะคะ คือน้องแบบน่ารักมากๆเลยอะอัปเดตนี้เราค่อนข้างที่จะชอบเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันน่ารักแบบน่ารักมากๆโอ้แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีต้องเอาไอ้พวกอาหารนะทุกคนไปให้กับเออเหมือนว่ามันเป็น quest ใหม่นะต้องเอาไปให้เหมือนเป็น เอ็น พี ซี ไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นน่ะทุกคนไอ้ที่เราซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะเหมือนว่าต้องเอาอาหารน่ะไปให้ด้วยเราไม่รู้เลยว่ามันอันไหนวะเนี่ยติดเยอะนะแต่หาไม่เจอสักอันทุกคนเดี๋ยวเราขอไปหาแป๊บหนึ่งนะคะหาไม่เจอเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาครับผมเป็น quest ที่มันน่ารักมากทุกคนแต่ว่ามันเป็น quest ที่แอบเครียดอยู่เหมือนกันนะ <laughs> คือแบบมันโหดอยู่นะหนึ่ง event น่ะมันต้องรอนานมากๆเกือบชั่วโมงเลยอะทุกคนแล้วก็แบบ <gasps> แต่นางฟ้าเขาทำมันน่ารักเนาะไอ้เจ้า fairy แล้วก็แบบมีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักมากๆแล้วตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวแล้วนะคะทุกคนเรามีเสื้อผ้าใส่น่ารักน่ารักแหละแล้วก็เนี่ยตอนนี้เราต้องแบบว่ารอให้มันติดสถานะ Glimmering อันใหม่อะแล้วก็เอาผลไม้มาใส่ในนี้เว้ยคือแบบโอ้โหโคตรหดหู่เลยอะรอนานมากทุกคนเจอแล้วนะคะเราได้เจ้าสตรอเบอรี่มาแล้วนี่นี่นะคะทุกคนเป็น Glimmering นะคะทุกคนสถานะใหม่เนาะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยครับผมมันเป็นตัว จี จี นะ Glimmering นะคะเราก็ไปเลยแล้วเราก็อ๋อแล้วก็พอเราได้ใช่ไหมมันก็จะขึ้นของขวัญมาให้เราอ่าไอขอเลือกเป็นเจ้าเมล็ดพันธุ์ก่อนนะคะผมเราต้องการนะคะสุ่มเลยปะอันนี้มันสุ่มปะ <gasps> ได้อันแรกโอ้โหมาก็ legendary เลยสุดยอดอะโอ้โหเลิศเลิศเลยล่ะนี่ก็คือเพิ่งทำ quest วันแรกเหมือนกันนะคะทุกคนเราก็เอออาจจะงงๆเพราะว่าเพิ่งทำ quest วันแรกเลยแล้วเมื่อกี้ได้อะไรมากูก็ลืมอ่านเลยมันคือเมล็ดอะไรอะเราไม่ได้ดูนะคะเมื่อกี้เดี๋ยวหาก่อนนะหาแป๊บอุ๊ยติดสถานะเต็มเลยเอ่มคือถ้าสมมุติว่าเราเอาเจ้าตัวเอ่อผลไม้ในสวนเราอะทุกคนที่มันติดสถานะแบบตรงเนี้ยคือถ้ามันไม่ตรงโจทย์เราต้องเอามาใส่สองร้อยอันนะแต่ว่าถ้าเราเรามีมะเขือเทศที่มันติดสถานะก็คือเอามาหนึ่งอันเราก็คือจะได้เลยเว้ยแต่ทีเนี้ยมะเขือเทศเราอะมันติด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 อุ้ยติดจริงด้วยทุกคนนี่เริ่มละเริ่มละนางฟ้าก็บินเลยทีนี้นี่นะคะไปเลยครับผมได้เลยเอาอะไรดีอ่ะขอเป็นเมล็ดพันธุ์ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย มีอะไรดีกว่านี้ มีอะไรดีกว่านี้ อ่า Legendary ฉ่ำมาก แสดงว่าอันนี้ได้ง่ายหรือเปล่า โชว์ อ๋อ อะไรอ่ะ ก็แอบแบบ แอบ แอบยากอยู่ทุกคน แป๊บหนึ่งนะ อุ้ย มันหมดแล้วเหรอ อ๋อ นี่นะคะ ก็คือเมล็ดทั้งหมด โอ้โห อันนี้โอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้า โอ้โห โชคดีหน่อยก็จะได้ ห้าร้อย fairy point โอ้โห อาจจะ อุ้ย แต่ว่าโคมไฟนี้ก็น่ารักนะ อุ้ย ทุกคนของตกแต่งแม่ง มันน่ารักมากๆเลยอ่ะ เราอยากได้มากๆเลยอ่ะ แต่ก็อาจจะแบบได้ยากเนาะ โอ้โห อย่างกับ โอ้โห เจ้าไข่เนี่ยน่าจะโอกาสแบบยากเลยแหละ ก็ต้องรอดูว่าเราจะได้ไหม โอ้โห ตอนนี้ต้องหาฟักทอง โห แล้วเราต้องรออีก สี่สิบเก้า นาทีทุกคน อีเวนต์มันถึงจะเกิดเว้ย คือมันรอนานมากกับหนึ่งอีเวนต์อะ แม่งโคตรจะเครียดเลยอะ เป็น <laughs> เป็นอีเวนต์ที่แบบปวดหัวมาก แล้วทีนี้ฟักทองกูไม่มีแล้วตอนนี้ ทำยังไงดีทุกคน เราต้องปลูกฟักทองไว้เผื่อเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบไม่มีทำ ไม่มีเอาไว้ให้ทำ quest นะ ฟักทองเราเหมือนจะไม่มีนะคะทุกคน มันจะมีแต่ไอ้ลูกใหญ่ๆอันนี้ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งอาจจะยังไม่ได้เอามาทำ quest อะไรยังไง เดี๋ยวนะ ฟักทองเหรอ เรามีเมล็ดฟักทองเหลือไหม นี่ไง เหลือ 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 ปลูกไว้เลยครับผม ปลูกรอเลยครับ โอ้โห แล้วเราต้องรออีกประมาณแบบนานมากๆอะ แล้วมันจะติดสถานะให้เราไหมทุกคน รอตั้งนานเลยอะ เฮ้ย เราได้อันนี้มาตั้งสองอันแน่ ก็เดี๋ยวหาที่ปลูกแป๊บหนึ่ง เอาไปปลูกไหนดี ส่วนแรกเต็ม เราควรเอาย้ายไปส่วนที่สองไหม ส่วนที่สองเราก็เหลือพื้นที่เยอะนะ โอ้โห ที่เต็มมากแบบแออัดสุดๆไปเลยอะ อยากรู้ว่าต้นใหม่อันเนี้ยมัน มันแบบ มันใหญ่แค่ไหนทุกคน เอิ่ม อาจจะปลูกไว้ตรงนี้ไหม เดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอไปดูก่อนนะทุกคนว่ามันยังไงอะ โอ้โห มันคือต้นนี้เหรอ โอ้โห โอกาสออก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าแหละ ทำไมได้ง่ายจัง ไม่รู้ว่าต้นใหญ่แค่ไหนลองปลูกสักหนึ่งอันละกันเนาะ ชึบ อะจึบ เอ๊ะ อ๋อ มันมีฟักทองอยู่เมื่อกี้ที่เราโปรยปลายน้องลงไป หาที่ปลูกแป๊บ คึบ คึบ เฮ้ย อาจจะปลูกแถวแถวนี้แหละ ปลูกตรงนี้ได้ไหม เออ ปลูกไว้ก่อน ปลูกไว้ก่อน ปลูกไว้ก่อนไม่เสียหาย ว้าย อุ๊ย อันนี้เรายังไม่ได้สุ่มอีกเหรอ โห น้ำ เอาน้ำวางหน่อย เป็นแบบเบสิก โอ้โห มันก็จะแคบแคบ แค่นี้ละกัน ออกมาค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยภารกิจก็เริ่มขึ้นแล้วอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่ เอ่อ มันผ่านไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วนะคะ ก็คือรอนานมากกว่าจะแบบได้หนึ่งอีเวนต์รอประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็จะบอกว่าเราสามารถ craft ไอตัวเนี่ย Mutation Spray นะคะ ทุกคนได้จากตรงนี้นะคะ ก็คือใช้แบบของไม่เยอะเลย แล้วก็ถือว่า craft ได้ง่ายเลยทีเดียว แล้วก็มา craft ตรงนี้ได้นะทุกคน ถ้าใครต้องการแบบสเปรย์แบบเร่งด่วนนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะ craft อีก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องการน้องเหมือนกัน ทุกคนเนี่ยเก็บไปเลย น้อง fairy มันจะได้แบบครั้งละสองร้อยแน่ ก็มันก็จะอยู่ทั่วๆแบบนี้แหละ ทุกคนลองเดินหาดูนะ ก็ถือว่าได้เยอะเลยตัวละสองร้อยอะไรแบบนี้เนาะ เป็น quest ที่รู้สึกว่าเล่นยากอะ่ะ ไม่ค่อย happy <laughs> คือนี่ลองเล่นมาแบบสักพักแล้วก็ยังรู้สึกว่ามัน มันยากอะ่ะ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เออ เราจะปลูก เออ อะไรนะ Orange Tulip ใช่ไหม นี่เลยทุกคน ปลูกไปเลย แล้วเราก็มีสเปรย์นะคะ เรามีสเปรย์อยู่ตรงไหนนะ นี่นี่นี่เรามีประมาณสี่อันเนาะ ก็ฉีดไปเลย นี่แหละ ได้ละเลิศมาแล้วครับ มาแล้วครับได้เลยหนึ่งจัดไป โอ้โห เอาอะไรดีทุกคน ระหว่าง ไอ้ Glimmering Radar มันเอาไว้ทำอะไรอะ่ะ เรายังไม่รู้เลยอะ่ะ มันเอามาทำอะไรอะ่ะทุกคน แอบงงเหมือนกัน แต่เราอยากได้ของตกแต่งอะ่ะ มันดีไหมอะ Glimmering Radar หรอ Fairy Point สูงสุดอะมันจะได้ห้าร้อย ซึ่งเรารู้สึกว่าอาจจะยัง เอาเป็นอันนี้ก่อนละกัน คือเราไม่แน่ใจว่าไอไออันนั้นน่ะมันมันยังไง โอ้โห ต้องการ bamboo มีนะ นี่ไงเรามีนะ bamboo ติด โอ้โห ติดสถานะอย่างเยอะเลย มาครับผม ผมยอม ยอมเลยนะเนี่ย โอ้โห โคตรจะแบบ ของดีๆ มีบ้างไหม ถามแค่นี้ เมล็ดเหรอ อยากได้ไข่อะระหว่าง เอาเมล็ดละกันเนาะ อ่ะ มา โอ้โห ไม่ค่อยดีเลยว่ะ <laughs> ไม่ค่อยดีเลยอะอะไรอะไม่ค่อยเลิศเลยนะเนี่ยอะไรเนี่ย เจ้าคืออะไรมันคืออะไรนะเก็บแครอทก่อน ก็ปลูกมันไว้ตรงนี้แหละ มันไม่ค่อยเลิศ มันไม่ค่อยเลิศมันไม่ค่อยเลิศเลยทุกคน ต่อไปเนี่ยเหมือนเขาต้องการแอปเปิลกับ bamboo โอ้โหเลิศเลยล่ะ bamboo มาทั้งสวนละ อุ๊ย แอบเสียดายอยู่เหมือนกัน เราจะฉีดต้นไหนดีทุกคน ต้นไหนเอาต้นไหนดีเนาะ มันไม่มีที่ติดสถานะแล้วหรอ ดูก่อนส่องก่อน ไม่มีจริงหรอ เฮ้ยนี่ไงมันมี เราก็ไม่ต้องฉีดครับผมมีครับผม แล้วก็เมื่อกี้เป็นอะไรนะทุกคนมะเขือเทศปะ ใช่มะเขือเทศไหม มะเขือเทศเนี่ยมีเยอะเลย ก็มาเลยช่ำๆเลยครับผม มีแครอทด้วยหรือ โอ้อันนี้เรายังไม่ได้เอาไป สวนเลยอะ ว้าวนี่ทุกคนอย่างอันนี้ก็เปิดได้แล้วเปิดอันนี้ก่อนละกัน ว้าวมันคือเก้าอี้ไหม สุ่มไปอีกหนึ่งโอ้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 ติดติดบั๊กติดบั๊ก เออแล้วเมื่อกี้ที่เราเก็บมาไปไหน อ๋อมันคือแอปเปิลไม่ใช่โอ้เราดูผิดอันนะคะทุกคนขอโทษค่ะ อันนี้ปะ นี่แหละ โอ้โห ทุกคนเราได้ไข่แล้ว มาหนึ่งโอ้โหไข่ฟองแรกตั้งแต่เล่นมาโคตรจะเครียดโคตรจะเครียดโคตรจะเครียดเนี่ย event มันไปอีกแล้วทุกคนมันเออมันแบบหมดเร็วแต่ว่ารอนานมาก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  เราไม่แน่ใจว่าเรามีมะม่วงกับ ไอตัวอะไรนะโกโก้ปะ เอ้ยเรามีมะม่วงเหรอ มะม่วงติดสถานะมีครับผม โอ้โหได้ไข่มาน่ารักมากทุกคนดูเย่เย่รอกี่ชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่เล่นมานี่ได้ฟองแรกเลยนะเว้ย สี่ชั่วโมงรอกันไปเถอะครับ รอกันไป รอกันไป ให้มัน รอไปเลยช่ำๆอยู่ไหนอะ mango search เลยนะคะทุกคนมันน่าจะเร็วกว่า นี่เลยเอาไปเลยครับผม แล้วเราจะไปหาอันนี้มาก่อนเด้อ เหลืออีกอย่างหนึ่งใช่ไหม ชึบเฮ้ยมีว่ะ ตะแดง ผลเล็กน่ารักเป็นมิตรผลเล็กน่ารักเป็นมิตรผลเล็กน่ารักเป็นมิตร <laughs> มาแล้วครับ ไข่ฟองที่สองมาแล้วครับ <laughs> <laughs> ไข่ฟองที่สองมาแล้วครับ ไปเลยครับ อ้าว ทำไม เลิศเลยนะครับผม ทำอาหารก่อน เหมือนว่า เออ แล้วก็เวลาเราให้อาหารใช่ไหม ไอตรง เอ็น พี ซี ที่เราซื้อ ไอเนี่ยทุกคน ที่เราเอาไว้ซื้อเมล็ดพันธุ์อะ จะบอกว่ามัน cooldown นะ เราให้ตลอดไม่ได้ด้วยทุกคน คือมัน cooldown เว้ย อยากจะบอกว่ามัน cooldown <laughs> อยากจะบอกว่ามัน cooldown ทุกคน มันจะแบบได้กี่โมงอะ มันยากมาก คือแล้วมันก็ cooldown อีกประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมงบ้าไปแล้ว อึ้งไปเลยสิคะ มันโอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้น ยี่สิบสาม ชั่วโมงเลย เสียเวลามากทุกคน ไม่ค่อย ไม่ค่อย happy กับเวลาที่มันกักไว้อะ คือแบบหนึ่งวันเลยเหรอ มันนานเกินไหม แอบ หนูคิดว่ามันแอบนานไปหน่อยอะ ว้าว นี่เราทำอะไร โอ้ มันหันมาอย่างงี้ เออ นั่นแหละ เอาไว้อย่างนี้เหรอ ไม่รู้เอามาทำอะไร เป็น feel เก้าอี้เกาใจ อ๋อ ทุกคน เราเพิ่งรู้ว่าตรงนี้คือขยายสวนเว้ย นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหม นี่ไง โอ้โห สวนเรานะคะผม ขยายแล้ว แอบแพงอยู่ ข้างละสองร้อยเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยห้าสิบล้านปะ โอ้โห ขยายสวนแล้วครับ ตอนนี้ ขยายพื้นที่เหรอ โอ้โห ข้างหลัง โอ้ มันต้องรอนะคะ รอเวลาด้วยนะ ขยายเสร็จรอเวลา <laughs> เออ รอประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมง อ่ะ เราได้ขยายไปแล้วสองฝั่ง ตอนนี้ก็รอไปนะคะทุกคน ยี่สิบสาม ชั่วโมง โอ้โห เลิศเลยล่ะ อ่ะ ถ้าอยู่ที่อื่น เราก็แบบกดวาร์ปมาอะไรอย่างงี้ โอ้ มันคือที่วาร์ปทุกคน โอเค โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ อ่ะ เราไปหาเจ้าต้นถั่วมาดีกว่า มันต้องการถั่วพริกแล้วก็อะไร something อย่าง โอ้ เยอะเกินปะ โอ้ โอ้ ทุกคน เราจะเลือกอะไรดีระหว่างไข่และของตกแต่งหรือเมล็ดพันธุ์ เอาสัตว์เลี้ยงดีกว่ามะ อยากได้ไอ้ไอ้ที่มันติดสถานะสัตว์เลี้ยงจังเลยอะ โอ้ โอ้ restart คืออะไรอะ ทำไมอะ ทำไมต้อง restart restart ได้อะไร ฮะ คืออะไรอะทุกคน หนูไม่เข้าใจ คือ ฮะ <laughs> กดอะไรไปแทนที่ฉันจะเอามาอัพตรงนี้ ฉันทำอะไรลงไป โอ้ my god โอ้โห ทุกคน งงไปเลย อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อัพไปเลยดิ อัพไปก่อน อัพไปก่อน โอเค แอบงงนิดหน่อย ก็งงอยู่ตอนนี้ อึ้งอยู่ <laughs> อุ้ยเราได้ไข่มาสามฟองอะสามฟองเลยเหรอ เลิศเลยล่ะ แต่เราก็ฟักได้แค่สี่ฟอง อ้าว แล้วไข่อีกฟองนึงอยู่ไหนอะคือตอนนี้เรามีไข่สามฟองใช่ไหม แสดงว่ามันมีไข่อีกฟองนึงที่หนูฟักไว้แล้วยังไม่ได้เปิดใช่ไหมล่ะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน ทุกคนเดี๋ยวเรากลับมานะคะผม เดี๋ยว อู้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 แป๊บหนึ่งก่อนที่จะไป ก่อนที่ ว้าว ติดสถานะ อุ๊ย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 ฟ้าแดงเลย เฮ้อโอ้ยสถานะอะไร นี่มันสถานะอะไร นี่มันสถานะอะไรกัน มีอะไร restock ไหม ไม่มี นี่มันอะไร นี่มันสถานะอะไรนะ ทุกคนมันแดงมาก น่ากลัว แอบน่ากลัว แต่ก็สวยดีนะคะ หู สวยงามอ่ะ สวยมาก เดี๋ยวเรากลับมาครับผม ขอไปหาเจ้าตัวปัญหาก่อน <laughs> ว่าเราเอาไปฟักในไหนในส่วนของเรานะคะทุกคน เราหาเจอแล้วนะคะว่าเราเอาเจ้าตัวไข่เนี่ยไปฟักไว้ที่ไหน คือมันมีฟักทองยักษ์บังอยู่ เราก็ได้ทำการเก็บฟักทองตรงนี้ไปขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือน้องอยู่ตรงนี้นั่นเอง เออ ก็เป็นไข่แบบคอมมอนธรรมดาเลย ไม่มีอะไร <laughs> คือฟักไว้แล้วก็ลืมทุกคน เออ โอเค แล้วมันต้องการแบมบูที่ติดสถานะนะครับ เราก็จัดการไปให้น้องเลย ปึ้ง มาเลยครับ ขู่เอาอะไรดีอ่ะทุกคน สเปรย์หรือว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ละกัน ไปนะคะผม โอ้โหอันนี้คือดีไหมอ่ะ <laughs> คือเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่เอ่ย ขอดูก่อน เมื่อกี้เราได้ โอ้ เมื่อกี้คือดีใช่ไหม สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือดีละ เฮ้ย ได้เลยเหรอ ได้เลยเหรอ ได้ก็ปลูกเลยครับ ได้มาใหม่ครับผม ปลูกตรงไหนดี ตรงนี้แหละ ขอเอาเป็น อันนี้เลยแล้วกันเนาะ ใช้เป็นแบบ โอ้โห จัดเต็ม จัดเต็ม คนบ๊ายบาย ยูฮู เย้ เย้ อู้อู้อู้อุ้ย อีกสองนาที quest จะมาแล้ว ว้าว ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย